ค่ำวันที่ 11 มกราคม 2567 ที่เวทีกลางในงานฤดูหนาวนางสาวเชียงใหม่ และงานโอท็อปของดีเมืองเชียงใหม่ ประจำปี 2567 นายวรวิทย์ ชัยสวัสดิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานเปิดการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งท้องที่ท้องถิ่น ประจำปี 2567 ซึ่งที่ทำการปกครองจังหวัดเชียงใหม่ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ระวมกันจัดขึ้น เพื่อให้ผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่น ได้มีส่วนร่วมสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมอันดีงาม และสร้างความบันเทิงให้แก่ประชาชน พร้อมทั้งเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจในจังหวัดเชียงใหม่ โดยมีผู้บริหารท้องถิ่น สมาชิกสภาท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้านในเขตพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ และพี่น้องประชาชน ร่วมชมการแข่งขัน สำหรับการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งท้องที่ท้องถิ่นในปีนี้จัดการแข่งขันทั้งหมด 3 รอบได้แก่รอบคัดเลือกในวันที่ 11 และ 13 มกราคม 2567 จากนั้นจะมีการแข่งขันอีกครั้งในรอบชิงชนะเลิศในวันที่ 16 มกราคม 2567 ซึ่งทีมที่ชนะเลิศการประกวด จะได้รับเงินรางวัล 10,000 บาท พร้อมถ้วยรางวัล รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 เงินรางวัล 7,000 บาท พร้อมถ้วยรางวัล รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 เงินรางวัล 5,000 บาท พร้อมถ้วยรางวัล รางวัลชมเชยเงิน 3,000 บาท 2 รางวัล รางวัลนักร้องขวัญใจมหาชนเงินรางวัล 10,000 บาท พร้อมถ้วยรางวัล และรางวัลการแต่งกายนักร้องลูกทุ่งยอดเยี่ยมเงินรางวัล 3,000 บาท พร้อมถ้วยรางวัล นอกจากนี้ยังได้จัดให้มีการจำหน่ายพวงมาลัยเพื่อนำไปมอบเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่ผู้เข้าประกวดอีกด้วย ภาพข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเชียงใหม่ สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียง วริศรา ทินนา รายงาน